สวัสดีครับผมเดอะบอยอีสานครับวันนี้จะพามาดู มันญี่ปุ่นครับผมเดอะบอยอีสานในช่วงเกษตรครับจะดูว่า เกษตรพื้นบ้านครับเขาปลูกมันญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาจะปลูกมันเทศกันค่อนข้างเยอะนะครับไปดูว่ามีสายพันธุ์มันญี่ปุ่นบ้างไหมครับที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้อยู่ที่ ท่าเทียบเรือครับเป็นท่าแม่น้ำโขงครับผมตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันด้วยกันครับผมไป เจอชาวบ้านเขาขุดมานะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาได้เยอะไหมครับมีพันธุ์อะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูครับ เป็นมันเทศพื้นบ้านนะครับไม่ใช่มันญี่ปุ่นครับก็ผิวเปลือกปกติก็จะเป็นผิวเปลือกแดงแล้วก็ ด้านในก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆครับ ความหวานก็ พอได้ครับแต่ก็ไม่ได้หวานไม่อะไรมากครับก็ ทำของหวานกินก็อร่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส้มโอกินาวาครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ อันนี้ที่ สันดอนทรายริมแม่น้ำโขงครับตอนนี้ มีพันธุ์ส้มโอกินาวาครับดูครับเขาก็ขุดกันเสร็จแล้วเขาก็จะเนี่ยทิ้งอย่างนี้เลยครับ <laughs> ยอดสวยมากครับเนี่ยฮะเขาก็ไม่ได้ขายกันครับเนี่ยเขาปลูกเป็นทำพันธุ์แล้วปีหน้าเขาก็เอาหัวครับมาเพาะใหม่
ขายแต่หัว
ครับใช่ขายที่หัวครับ ผมว่าเป็นแครอทนะครับมันน่าจะใช่โอกินาวาส้ม เป็นมันแครอท นี่ครับ ทำมาเลยหน่ะความเป็นมันนะนั่นมันแครอท แม่นบอก น่ะไม่เขาคนละสายพันธุ์ ที่นี่เขาก็ปลูกครับนี่เจอละสายพันธุ์หนึ่งครับ มีที่นี่มีเบบี้ฮารุกะด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ตอนนี้ดูเขาขุดกันครับนี่
ดินมันเป็นดินทรายนะคันดินทรายนี่ห้วยหัวมันสิงามเลยดินทราย
ครับ นี่ครับ หัวจะไม่เรียบครับเพราะว่ามันจะไม่ใช่ดินทรายครับเป็นดินไอเนี่ย เพราะข้างล่างมันจะค่อนข้างแข็งครับนี่แต่ก็ถือเป็นดินที่ค่อนข้างมีคุณภาพครับเพราะว่า หลังจากปลูกนะครับผมเราก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยมันก็จะขึ้นมาเองรอเวลามาเก็บอย่างเดียวครับ มันไข่ครับมันไข่พื้นบ้านพอดีเขาขุดแล้ว
เออนี่แหละมันไข่
นี่ครับเห็นไหมฮะสังเกตดูสีครับ เมื่อกี้ที่เราขุดเมื่อกี้ครับมันไข่ จะมีทั้งแบบเปลือกแดงเนาะเอ้ยเปลือกแดงกับเปลือกขาวนี่ครับ โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูที่นี่ก็ได้กันเยอะแล้วครับ เดี๋ยวครับนี่ครับ เดินเดินมาสะดุดตากับพันธุ์นี้ครับจะสังเกตนะฮะเหมือนแบบ เหมือนมันม่วงคล้ายๆมันม่วงโอกิแล้วก็คล้ายๆไอ้ตัวม่วงมาลีที่มีอยู่ที่บ้านเลยครับผม นี่ครับเหมือนกันมากเลยฮะเนี่ยเห็นไหมแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับไม่กล้าขุดของเขาดูเนี่ยฮะ เอ้าตายแล้วขุดได้ นี่ครับเป็นมันม่วงจริงครับเห็นนะ โอ้เจ้าของเขาอย่าเพิ่งด่าเด้อนี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นมันม่วงเอ๊ะมันม่วงครับนี่ แต่ผมดูไม่ออกว่าเป็นม่วงมาลีหรือม่วงแบบไหนเนี่ย ม่วงเข้มมากครับ ต้นม่วงมาลีที่บ้านก็จะค่อนข้างเข้มมากเหมือนกันครับแบบนี้เลยเอ๊ะ แต่ที่ยอดสวยมากครับดูสังเกตครับนี่ ครับ ต้องถามเจ้าของเขาว่ามันเป็นม่วงมันม่วงสายพันธุ์อะไรแต่ถ้าให้ผมดูนะครับเหมือนมันญี่ปุ่นที่บ้านเลยครับเพราะว่าม่วงสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่บ้านผมก็เป็นแบบนี้เลยทั้งยอดทั้งใบแล้วก็ลักษณะของนี่ฮะเห็นไหม ม่วงเข้มมากครับนี่ ถ้าไม่ใช่ม่วงโอกิเนว่าก็เป็นม่วง Purple Sweet ไม่น่าจะใช่ครับ ไม่น่าจะใช่ Purple Sweet แต่มีโอกาสเป็นโอกินาเป็นม่วงมาลีครับตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ผสมกันมาตัวเนี้ยนี่ครับยอดเนี้ยสังเกต มันพื้นบ้านครับสวยมาก ยอดนี่ครับประมาณนี้นี่ครับ เอาไปผัดน้ำมันหอยครับอร่อยครับอร่อยมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสวนของคุณป้านะครับป้าของผมพอดีผมเอาไอ้เบนี่ฮารุกะมาให้ปลูกครับเดี๋ยวมาดูเบนี่ฮารุกะครับ พูดถึงก็เจอพอดีเลยนี่ครับ นี่เบนี่ฮารุกะ เห็นไหมครับยอดฮารุกะ ยอดสวยมาก เห็นไหมครับ เบนี่ฮารุกะครับตัวนี้ มีอีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วครับก็คือเบนี่ฮารุกะ เมื่อกี้เป็น มันแครอทอันนี้ก็เป็นส้มโอกินาวาครับเห็นไหมฮะ อันนี้มาจากสวนของผมครับพอดีคุณป้าแกมาปลูกนะครับนี่ แท้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับที่นี่ไม่ได้ขุดดู นี่ครับ เป็นมัน สายพันธุ์เบนิฮารุกะครับดูยอดครับ ดูยอด เบนิฮารุกะยอดสวยมากครับเห็นไหม ตอนนี้ทางเพจก็จำหน่ายยอดละ2 บาทเหมือนกันนะครับ เป็นมันไข่พื้นบ้านอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับนี่ แอบคล้ายๆมันอินโดอยู่นะครับเนี่ย น้ำผึ้งอินโดนะครับเห็นไหมฮะยอดเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นมันไข่พื้นบ้านครับนี่ ดูดีๆครับนี่ มันที่นี่เนี่ยเห็นปลูกทุกปีนะครับแต่ปีนี้ เขาปลูกเยอะมากครับ ถ้าสังเกตนะครับโน่นตั้งแต่ตรงที่เราเดินมาตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นมาข้างบนโน่นครับโน่นไปถึงโน่นนะก็มีไร่ข้าวโพด ที่นี่ก็ เท่าที่ดูครับก็มีปลูกทั้งแบบมันไทย มันม่วงไทยมันไข่ มันเป็นมันพื้นบ้านนะครับมันแล้วก็มีมันม่วงใช่ไหมมันสีส้มมันสีส้มนี่ก็มีมันไทยด้วยนะครับหัวลักษณะจะเป็นสีขาวๆนะครับข้างในก็จะออกส้มๆหน่อยส้มๆเหลืองๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มมันไข่นะครับผมแล้วก็มัน ที่ เปลือกจะเป็นสีแดงส่วนข้างในเนี่ยจะออกเป็นสีแบบ สีคล้ายๆมันต่อเผือกครับผมมันต่อเผือกที่นี่ก็มีอยู่หลายแปลงเหมือนกันครับไม่ได้พาไปดูเมื่อกี้สังเกตเห็นแวบๆอยู่ครับแต่ไม่ได้พาเราไปดูเพราะว่าไม่กล้าขุดของเขานะครับเดี๋ยวโดนด่าเอาครับเดี๋ยวเขาว่ามาขโมยนะครับ ส่วนมันญี่ปุ่นเนี่ยก็เท่าที่ดูก็จะมีส้มโอกินาวา มันแครอท เบนิฮารุกะ ม่วงโอกินาวาด้วยนะครับผม ส่วน ที่จะเป็นสายพันธุ์อื่นด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับเพราะมีบางหลายตัวที่ใบลักษณะคล้ายๆกันโอเคครับผมก็ที่นี่เขาก็ปลูกนะครับผมโอเคครับดินที่นี่ค่อนข้างดีครับผม สำหรับ EP นี้ก็พามาดูประมาณนี้นะครับผมว่าเกษตรกรพื้นบ้านเนี่ยเขาใส่ใจหรือว่าเขาปลูกมันญี่ปุ่นกันบ้างหรือเปล่า โดยรวมก็คือ มีปลูกแซมนะครับแต่ว่าไม่ได้ 100% ที่นี่ประมาณ 85% เท่าที่ดูยังเป็นมันพื้นบ้านอยู่อีกสัก10 ถึง 15% เนี่ยจะเป็นมีมันญี่ปุ่นแซมมาบ้าง ก็จะมีเจ้าเดิมๆครับเพราะว่าถ้าที่ดูเนี่ยสวนเท่าที่จำได้ก็คือจะมีเฉพาะคนที่เคยปลูกมาก่อนปีที่แล้วนะครับผมส่วนนี้ก็มีแซมเจ้าใหม่มาบ้างแต่ก็น้อยครับผมโอเคครับผมท่านใดที่ต้องการนะครับยอดมันนะครับก็ติดต่อมาได้ที่089นะครับ4775346นะครับผม แล้วก็ อยากจะเข้ามาทักทายพูดคุยกันก็ติดตามที่เพจ มันหวานญี่ปุ่นชาวสวนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม EP นี้ครับผมบ๊ายบายครับ